เรามาอัปเดตจาก EP ที่แล้วเนาะ EP 1 เราทำการ โน้มกิ่งเนาะแล้วก็ ทำการ รูดใบนะครับ เพื่อให้เขาออกดอกออกผลเนาะ นะครับ เพราะหม่อนเนี่ย <coughs> หรือมัลเบอร์รี่นะครับ ถ้าเราไม่มีการรูดใบ นะครับ หรือว่า โน้มกิ่งเขาเนี่ยนะครับ โอกาสที่เขาจะออกผลแบบนี้นะครับ ยากนะฮะเพราะเขาจะบ้าใบอย่างเดียวนะครับ นี่ผมทำไว้นะครับ ผมถ้าเพื่อนดูวิธีการทำนะครับจาก EP แล้ว นะครับ ก็จะรู้ว่าผม ทำการ ดึงโน้มลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นมันจะสูงขึ้นไปใช่ไหมฮะ ต้นมันจะสูงขึ้นไปนะครับ เราก็ ดึงลงมาแล้วนำขวดน้ำนะครับ จุลินทรีย์นะฮะของผมใช้จุลินทรีย์นะดึงมาแล้วก็มัดกับเชือกนะครับโน้มลงมาเป็นลักษณะมันจะโค้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วผลที่ได้นะครับคือ เขาจะออกดอกออกช่อนะครับเป็นผลเนี่ย ทุกตาทุกตาเลยนะครับนะฮะ ทุกตาจริงๆนะครับเนี่ยบางทีมันเล็กๆยังมองไม่เห็นนะครับ แต่ออกจริงครับเนี่ยดูนะครับ เนี่ยเป็นเล็กๆเต็มเลย นะฮะ ทุกอันดีกว่าครับเดี๋ยวมาไล่ให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็มีนะฮะ อันนี้ก็มี นะครับ อันนี้ก็มี นะฮะ อันนี้ก็มีครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้กำลังออกตุ่มๆเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับดู นะครับ มีทุกอันเลยเพราะแตกมาใหม่ทุกอันนะครับ นะฮะเราราดจุลินทรีย์นะครับแล้วตามด้วยเนี่ยอันนี้ออกครับแล้วตามด้วยนะฮะ ปุ๋ยเคมีนะครับสูตร16 16ก็ได้15 15ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวกลางเยอะหน่อยนะครับ ก็คือเป็น8 8 25 25ก็ได้นะครับผม นะฮะ นะครับ ออกหมดเลยครับพี่ออกหมดเลยนะเพื่อนๆเราไปทำนะครับผม ได้ผลจริงๆครับนะฮะวิธีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนที่มันแดงๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็น EP 3 ให้ดูอีกครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ